อย่างไงวันนี้คนนึงก็ติดพ่อคนนึงก็ติดแม่ใช่ไหมคะ
ก็จะมีอย่างนี้ก็สลับกันไปแล้วแต่วันจริงๆแล้วบางวันเดมี่ก็จะมามามาติดผมบางทีดีแลนก็จะติดแม่ติดผมอะไรก็แล้วแต่อารมณ์จริงๆเด็กวัยนี้
ค่ะ ค่ะ
ง่วงนอนด้วยล่ะวันเนี้ย
ก็
อ่า
ใช่ก็จะง่วงหน่อย
ช่วงบ่ายเขาจะหลับ
แต่เอาอะไรแน่นอนไม่ค่อยได้แต่แต่ที่รู้ก็คือถ้าเป็นของเล่นหรือว่ากิจกรรมสนุกๆนะฮะก็ก็สามารถที่จะสร้างรอยยิ้มให้กับคนใน
อ่า
เดมี่เอาของเล่นไหม
ครอบครัวได้
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เอาไหมคะ
เอา
คะ
เอาของเล่นเอาอะไร
ไหมคะ
เอาเอาอันไหนอันนี้ไหม
คะ
อ่าโอเค
ขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ใจดีจังเลย
เออ
รักเด็กเฉย
เออเห็นล่าสุดไปไปโรงเรียนแล้วร้องไห้แม่
อ่ะ <laughs> ก็มีบางบาง
วันนี้
คือเวลาเวลาจะลาแบบว่าพ่อแม่จะกลับบ้านเนี้ยเขาก็จะมีร้องไห้นิดนึงเหมือนกันการแยกอะไรเงี้ยเขาก็จะนิดหน่อย
วัน
อ่ะ
หรือได้เห็นเห็นเห็นเด็กคนอื่นร้องไห้ก็จะมักจะร้อง
โอ้หงายหงายหงาย ร้อง
อ่
ตามอย่าง
ตาม
า
นี้
อย่างตอนที่แบบพอบอกเขาว่าจะต้องไปโรงเรียนแล้วแบบทำความเข้าใจหรือแบบยังไงบ้างคะอธิบายกันยังไง
ก็จริงๆแล้วเปิดเทอมสองแล้วแหละคือเทอมแรกก็จะยากนิดนึงเพราะว่าไม่เคยไปเลย
อ่า
ค่ะ
อ่าแรกๆก็กลัวนะแต่ว่าจริงๆแล้วช่วงแรกๆอ่ะง่ายกว่าที่คิดเหมือนว่าเขาได้เจอกับเพื่อนหลายคนได้เจอกับกิจกรรมอะไรที่มันค่อนข้างจะใหม่
อ่า
มันก็เลยก็เลยไม่ค่อยยากแต่ว่าพอไปสักพักหนึ่งแล้วเขารู้แล้วเอ้ยวันนี้จะไม่ค่อยได้อยู่กับพ่อแม่แล้วอาจจะเจอกันอีกทีหลายชั่วโมงก็จะเริ่มงอแงเล็กน้อย
อ่า ค่ะ เริ่มคิดได้
เริ่มคิดได้รู้แล้วแหละอาจจะไม่ใหม่แล้วไม่สดแล้ว
อ่ะยืนดีกว่า
เออ
แต่ไม่เป็นไร
อ่ะให้เดมี่ยืน
เขาเริ่มหนักเขาเริ่มหนัก
เออ
เออ
โอเค
โอเคแล้วใจพ่อแม่ค่ะลูกไปโรงเรียนแล้วเป็นยังไงบ้างคะเริ่มชินหรือยัง
เดมี่ชอบไปโรงเรียนไหมคะ
เออ ไม่
ไม่
<laughs>
ไม่ชอบไปโรงเรียนเหรอคะ
อ้าวเดมี่ไม่สนุกเหรอคะ เดมี่มีเพื่อนเยอะไหมคะ
อ๋อ
เพื่อนชื่ออะไรบ้างเพื่อนชื่ออะไรบ้างคะ
อ๋อ
ชื่ออะไรนะ
ขยับเก้าอี้มาอีกนิดนึง
ชื่ออึช้าง
<laughs>
เพื่อนเดมี่ชื่ออะไรคะ
เพื่อนชื่ออะไรคะเดมี่
อือช้า
อือช้างเหรอ
ช้างโอ
ชื่ออึช้าง
จริงๆเหรอ
จริงด้วยเออ
แล้วเดมี่สนุกไหมคะไป
พอดี
ไปสนุกไหมคะ
โรงเรียน
ไม่ชัน
โรงเรียน
ไม่
เลย
อ้าว
สนุกเหรอเออทำไมทำไมไม่สนุก
ไม่สนุก แล้วเดมี่ชอบชอบไปโรงเรียนไหมคะ
ไม่ใช่
ไม่จะ
อ่า อ่าอ่า
อ่าโอเคโอ
โอ
อ่า
เคโอ
เคโอเค
อยู่กับมาอยู่กับมามี
เคอยากสัมภาษณ์โอเค
อ่าอ่าอ่าไม่ชอบไปโรงเรียนไม่ไม่
แล้วเดมี่เจอ teacher ไหมคะอยู่ที่โรงเรียน
ไม่เห็น
ฮะ
เอ้าไม่เจอ
teacher มี teacher ชื่ออะไรคะ
ชื่อช้า
ชื่ออือช้าง
เออ
สรุปอือช้างนี่ teacher หรือเพื่อน
อือช้า
อือช้าง
เออ
อือ
โอเค
ช้าง
ช้างใช่พอดีเขาไปเชียงใหม่มาแล้วมันจะมีมีที่ที่อ่าเขาเอาอือช้างมารีไซเคิลเป็นกระดาษพาเขาไป
อ๋อ
อ๋อ
เรียนรู้เกี่ยวกับธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยเรา
ชอบมาก
เขาจำ
ก็เลย ติดใจอือช้าง
เออ อย่าบอกว่าอือช้างนี่พูดทั้งวันที่ที่แบบ
พูดทั้งวันถามอะไรก็เออช้าง
ประมาณนั้นนะ ถามอะไรก็ตอบถึงอือช้าง
เดมี่ชอบกินไหมคะ
ชอบกินอือช้างเหรอ
ชอบกินหมู
ชอบกิน ในเดมี่บอกชอบกินไอติมไม่ใช่เหรอคะ
ตูตู
ฮะ ค่ะ
อ่า
โอเคเลย
เริ่มช่วงนี้เริ่มพูดเก่งแล้วค่ะ
เริ่มพูดเริ่มพูดเยอะค่ะแต่ก็เป็นวัยวัยทองแล้วค่ะ
แล้วพูดเยอะ
อ่าวัย
สองสามขวบเนี่ยค่ะก็จะจะแสบนิดนึงงอแงนิดนึงอะค่ะ
วัยทอง
อาจจะจริงๆแบบเหมือนบางวันมันมันก็จะไม่เหมือนกันทุกวันใช่ไหมคะ
ใช่บางวันเขาก็จะโอเคบางวันก็จะงอแงกว่าปกติแล้วแต่วันค่ะ
ระหว่างคนนี้กับคนนู้นใครแสบกว่ากันคะลูก คนนี้โอ้
คนนี้แสบสุด เพราะคนนั้นโตแล้วไงคะก็เขาก็จะแบบยอมน้องอะไรเงี้ยเมื่อกี้ก็โดนน้องรังแกบนเวทีเขาก็ยืนนิ่งอะไรเงี้ย
อ่า
อ่าเหมือนเหมือนพี่ก็จะรู้ว่าจะยังไงดี
เออ
ใช่พี่ก็จะรู้ว่าเออแบบน้องยังอายุน้อยกว่าก็ต้องแบบยอมยอมเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าแล้วชอบแย่ดิ
ใช่
มีบอกไหมคะแบบบอกดีแลนว่าอ่าแบบมัน
แลนดิแลนชอบแย่
เออ
แบบอาจจะเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องคอยสอนคนนี้มากกว่า เพราะว่าพี่อะรู้แล้วว่าอะไรเป็นอะไรต้องทำยังไงอะไรเงี้ยแต่น้องเนี่ยอาจจะแบบยัง
ยังไม่รู้
ยังต้องคอยบอกเขาด้วยว่าอย่าอย่าตีพี่
เออ
อย่าเตะพี่
อ่
<laughs> อะ
<laughs> เล่น
า
ไรอย่างเงี้ยเขาเล่นแรงก็จะคอยสอนเขาว่าเออมีอะไรต้องรักกันนะอย่างเงี้ยค่ะ
แรงเล่นแรง
ตอนเห็นลูกชายเป็นคนคนเป็นพี่ชายแบบว่ายอมน้องสาวสำหรับคนเป็นพ่อเป็นแม่แบบรู้สึกยังไงบ้าง
เออ
ก็ก็ไม่ได้อยากให้เขายอมตลอดนะคือก็อยากให้ให้เขาแบบว่าคุยกันด้วยเหตุผลอะไรอย่างเงี้ยคือโอเคถ้าเป็นเป็นเป็นสิ่งที่น้องอยากได้ก็อาจจะแชร์ก่อนนะขอพี่เล่นนิดนึงนะแล้วเดี๋ยวค่อยแชร์ให้ประมาณนี้
แล้วก็ เออ ใช่
เหมือนค่อยๆสอนกันไป
เพราะว่าถ้าเกิดพี่ต้องยอมน้องตลอดมันก็ก็น่าสงสารพี่อะนะ
ใช
อ่า
ก็ต้องดูด้วยว่าน้องแบบมีเหตุผลขนาดไหนไม่ใช่ว่าตีเอาตีเอาแล้วยอมอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องต้องสอนทั้งทั้งคู่แหละค่ะ
อ่า แต่ถ้ามีเหตุการณ์นั้นคือคนกลางก็คือพ่อแม่ใช่ไหมคะเขาไปจัดการ
ค่ะ
ก็ต้องคอยใช่ก็ต้องคอย
เออ
คอยเป็นตำรวจอยู่ตรงกลาง
เออ
อย่างตอนนี้วัยทองสองขวบแล้วน้องคนเล็กด้วยวุ่นวายขนาดไหนคะ
โอเค
คนเล็กตอนนี้ยังไม่ค่อยมีฤทธิ์เท่าไหร่ เพราะว่าก็ยังเอ่อนอน
นอนอยู่
นอนอย่างเดียว
กับกินอย่างเดียวอะไรเงี้ยก็โอเค แล้วก็สองคนก็ดูรักน้องดีก็ก็โอเคก็จะมีแบบเข้าไปช่วยแบบอาบน้ำน้องให้นมน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็โอเค แต่ว่าโตขึ้นมาเดี๋ยวว่าก็ก็คงแสบอยู่เหมือนทั้งสองคนที่เป็นพี่เนี่ยแหละค่ะ
อ่า แต่ละแต่ล่าสุดคุณแม่แกงเดมี่นะคะคลิปนอนกลน
อ๋อ เขาเล่นอะไรเหนื่อยมาก แล้วก็นั่งคาร์ซีทแล้วก็กรนเสียงดังมาก
เออ เออ
แอบถ่าย
คือคืออันนั้นก็คือแบบว่าเป็นปกติเขากลนไหมคะหรือว่าไม่ได้กลนขนาด
ปกติไม่กรนอะแต่ว่าด้วยท่านั่งแล้วก็อย่างนี้คอเขาพับอย่างนี้ค่ะ
อ๋อ เออ
นี่ไปเล่นบนที่ดีไหมเล่นกับพี่ดีไหม
ก็คือแค่ยกขึ้นเขาก็ไม่กรนแล้วแหละแต่ว่าเราเห็นตลกนี้มันเสียงดังมาก
อ่า เออ
ค่ะ
เหมือนเป็นหวัดอืม
อ่ะย้อนกลับไปตอนนั้นคือมีมอยู่เพิ่งจะได้เจอน้องน้องกับพี่ลีเดียอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบความน่ารักนะตอนนั้นคือคนก็แบบเอาไปเป็นมีมไปแซวกันใหญ่เลย
เออ
อันอัน
หยุ่มหยุ่มไหล่พี่ใหม
อ๋ออยู่ไหล่พี่ให่ม่
เคยชี้แจงในไอจีไปแล้ววันตอนนี้มาเจอตัวจริง
เดมี่คะเดมี่หยิกพี่ใหม่ทำไมคะ
นะ
อยากหยิก
ไม่ได้หยิกไม่ได้หยิกเล่น
เล่น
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 ก็เล่น
เล่นเฉย
มันมันมีอะไรมันมีอะไรติดแขนพี่ใหม่ใช่ไหม มันมีอะไรติด ไม่ตอบ <laughs> มันมีอะไร
มีจุดใช่ไหม มีจุดตรงนี้ใช่ปะ
ๆฮะ
มีแมลง
อ่า มีแมลง
เอามีแมลงติดเออแต่เดมี่รักพี่ใหม่ไหมคะรักพี่ใหม่ไหมคะ
แล้วพี่ใหม่ไหมพี่ใหม่
เอา
ไม่ละ
พี่ใหม่สวยไหมครับพี่ใหม่สวยไหม
พี่ใหม่สวยไหมคะ ไม่สวยเออ
<laughs> เอานะ
เดมี่สวยไหมคะเดมี่สวย
แซบแล้วเดมี่สวยไหม
เดมี่สวยกว่าคะ
ไหมคะ
เดมี่สวยไหม
สวยเออ
สวย แล้วพี่ใหม่ไม่สวยเหรอ
ไม่สวยเออ
แล้วเดมี่สวยเหรอ
แหม
สวยเออ
ตอนอยู่บ้านก็บอกพี่ใหม่สวยนะ
หลาย
เออ
มานี่บอกไม่ไม่เหมือน <laughs> ตอบไม่เหมือนกัน
<laughs> แต่แต่แต่ใหม่ก็คือจะเจอลูกๆตั้งแต่รุ่นดีแลนจน
อ่า
มาเจอเดมี่ก็ครั้งแรกที่นั่น แล้วก็เขาคงแบบ เห็นคนเยอะแล้วก็คึกมากกว่านั้น คือ เสียงเพื่อน เพื่อนหนูไงลูก
อ่า
แล้วก็อยากไปโอเคค่ะ ก็คือเจอเจอพี่ใหม่แล้วก็แบบวันนั้นคึกคนเยอะแล้วเขาก็ happy แล้วก็แบบอาอาการอยากเล่นแหละ อยากเล่น
แบบพี่ใหม่ฝากบอกว่าแบบว่ามาได้เลยปัดได้เลยแบบพี่ใหม่ได้เลยพี่คุณแม่ได้เห็น
เอ้ยพี่ใหม่เขาเขาน่ารักอยู่แล้วไงแล้วก็แบบเหมือนครั้งแรกที่เจอกับดีแลนก็กอดดีแลนดีแลนก็ชอบแล้วก็เขินชอบคนสวยไงดีแลนก็แบบเข้าไปจูบพี่ใหม่เออ ใช่ก็ค่ะลูก
เดี๋ยวจะเดี๋ยวไปนี้ไปไหนมาไหนคนยังแซวอยู่ไหมคะแบบว่า
ก็มีบ้างอะไรอย่างเงี้ย คือเราก็ไม่ได้ คือเราก็ไม่ได้แบบสอนให้เขาแบบไปหยิกอะไรอย่างเงี้ยนะ คือเขาอยากเล่นเขาไปจับจับแขนคือแบบอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
อย่างเงี้ยเขาจับพ่อเขาก่อน แล้วก็จับคอพ่ออย่างงี้ก่อน แล้วเสร็จก็เห็นพี่ใหม่แล้วก็จับอย่างงี้
ค่ะ
แต่ว่าด้วยด้วยรูปที่เป็นภาพนิ่งอ่ะมันแบบมันดูแบบ
ด้วยกำกำลังของเด็กเขาอาจจะยังแบบว่า control ไม่ได้
ใช่ ค่ะ แต่เขาไม่รู้หรอกว่าหยิกคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่
อยากเล่นอยู่
อ่าโอเคค่ะ
อยากอยากไปหาเพื่อนเพื่อน
อ่าอย่าไปเล่นอย่าไปเล่น
โอเคค่ะขอบ
ค่ะ
โอเค
โอเคไหม
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ Let me say bye everybody. Thank you.
Say bye everybody.